สวัสดีค่ะปรบมือต้อนรับทุกคน วันนี้กิจกรรมสวนบำบัดนำเสนอศิลปะจาก ต้นไทรรากไทรนะ อ่าคุณตีมีกระดาษแบบนี้มาหนึ่งแผ่น แล้วก็แปะลงไปแบบนี้นะคะ แปะลงไปก่อน จากนั้นจะวางแบบไหนก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เด็กๆ วันนี้นำเสนอสีผสมอาหารเช่นเดิม ต่อไปนี้คุณตีก็วางลงไปในอันนี้ ถูกไหมคะ ตามอิสระที่เด็กๆอยากจะใส่ลงไปใน อันนี้ได้เลย ตอนนี้คุณตีใส่สีแดงลงไปแล้ว ต่อไปก็จะใส่สี เขียวลงไปในนี้ ลงไปเลย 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 แล้วก็วางลงไป แล้วก็ทุบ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 แล้วก็สุดท้ายพอเราใส่สีที่เราพอใจหมดแล้ว เราก็จะดึง ดึงอันนี้ก็กดลงไปนิดนึง ใช้มือของเราก็หมุนไปนิดนึง เอ๊ะ จะเป็นสีอะไรนะ อยากดูจังเลยนะ หมุนไป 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 หนึ่ง สอง สาม ดึงเชือกออกมา พร้อมกับเปิดผลงานศิลปะออกมา นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากได้หลายสี เด็กๆก็เติมไปได้เลย มีแม่ให้เขาดูก่อน มีสีแดง สีเขียว ให้น้องมองที่สี อ่า ให้น้องมองที่สี เอาละปิด ทีนี้ศิลปะนี้ขอแม่มีส่วนด้วย เอาล่ะ ถ้าปิดแล้วเราจะบัน จะเริ่มบันทึกแล้วนะ เอาเตรียมตัวตก ต่อไปนี้นะเด็กๆดึงรากไทรของตัวเองออกมา แม่เป็นคนกดแล้วให้ลูกเป็นคนดึง อ่าดึงออกมา ดึงออกมา น้องโมดึงออกมา ดึงออกมา ดึงขึ้น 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 ดึง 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 เยี่ยม อ่ะคุณแม่น้องถิงเป็นไงคะศิลปะวันนี้ อ่าหนึ่งน้องไม่ร้องไม่งอแงแล้วก็นิ่งมากขึ้นปกติ มองสีด้วยมองสีด้วยอ่า อ่าให้ความร่วมมือมากขึ้นปกติน้องก็จะเอามือเข้าปากถูกไหมคะจะจะเล่นอยู่กับตัวเอง อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงนะเป็นการเปลี่ยนแปลงจะเห็นได้ว่าเวลาเขาทำแล้วเขานิ่งแล้วมือที่เข้าปากไม่เข้าปาก
ลองทำค่ะ
ใช้มือไหนทำคะ
ใช้ตอนแรกใช้มือนี้ แล้วก็เอามือนี้ช่วยกันตบสองมือ
ใช้มือขวาถนัดมือขวาแล้วก็ปกติก็ไม่ใช้อยู่แล้วแต่ตอนนี้ใช้ทั้งสองมือก็คือใช้ตีใช่ไหมคะอ่า อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงแล้วก็นิ่งไหมคะอารมณ์เป็นไงคะ
ก็ นิ่งค่ะนิ่ง
นิ่งตามองไหมคะ
ตาก็มองบ้างแต่ไม่มาก
อ่ามองบ้าง แต่ก็สนใจมากขึ้นอ่ะขอบคุณครูอาแหม่มกับน้องปลื้มขอบคุณค่ะ เอาปรบมือสามครั้งหนึ่งสองสามเย้